ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทึ่งกันทั้งงาน ไม่คิดว่าแม่แตงโมจะพูดประโยคนี้ ปรบมือกันทั้งงาน หลังแม่แตงโมขึ้นพูดบนเวที มาติดตามกันต่อเกี่ยวกับความคืบหน้าจากกรณีเรื่องราวข่าวเศร้าของวงการบันเทิง กับการจากไปของดาราสาว แตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์หลังเกิดเหตุตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงค่ำคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่จะพบร่างของแตงโมนิดา ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่คนตั้งข้อสงสัย แต่ยังไม่มีการชี้แจงให้คลายข้อสงสัยได้ เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 12 มีนาคม 65 ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เขตสะพานสูงกทม ในพิธีไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์เป็นวันที่ 2 คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโมกล่าวไว้อาลัย ตอนหนึ่งถึงประวัติของแตงโมว่า ได้ตั้งชื่อแตงโมมาตั้งแต่เกิด เพิ่งเปลี่ยนเป็นนิดา โดยน้องอยากให้เป็นของขวัญแม่ ด้วยการขอยืมชื่อแม่พนิดา โดยเอาแค่ชื่อท้ายนิดา มาเป็นชื่อจริงและชื่อกลาง จากนั้นคุณแม่พนิดากล่าวขึ้นบนเวทีอีกว่า ขอขอบคุณทุกคนจากใจแม่ โดยเฉพาะสื่อมวลชนทุกคน แม่มีข่าวจะมาแจ้งว่างานฌาปนกิจของแตงโม วันที่ 14 มีนาคมนี้ ขอเลื่อนไปก่อน โดยไม่มีกำหนด ก่อนผู้ร่วมพิธีจะปรบมือเสียงดังกึกก้อง ยาวจนแม่เดินลงจากเวที ขอบคุณสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ